สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะพบกับครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะคลิปนี้ ยังอยู่เรื่องการหารเหมือนเดิมค่ะแต่จากครั้งก่อนนะคะ 2-30 คลิปก่อน เราเรียนการหารแบบลงตัวหรือหารไม่เหลือเศษไปแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารแบบเหลือเศษนะคะก็คือการหารไม่ลงตัวนั่นเองนะคะไปดูจากตัวอย่างกันเลยค่ะ ดูการหารที่ตัวตั้งเป็นจำนวน2หลักและตัวหารเป็นจำนวน1หลักนะคะเริ่มจากน้อยๆก่อนนะแต่เหลือเศษเป็นยังไงน้องดูนะคะเขาบอกว่าสีดามีเค้ก13ชิ้นดูค่ะมีเค้ก13ชิ้นดูจากรูปภาพนะคะจะได้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะจะได้เข้าใจขึ้น สีดามีเค้ก13ชิ้น นำมาจัดใส่กล่อง กล่องละ3ชิ้น แสดงว่านำมาจัดใส่กล่องก็คือต้องแบ่งออกแน่ๆใช่ไหมคะ จะได้4กล่องเหลือเค้ก1ชิ้นลองดูนะคะจาก13ชิ้นทั้งหมดอันนี้3เขาบังคับให้เราจับใส่กล่อง3ชิ้นไงคะ3ชิ้นแรก3ชิ้นถัดไป3ชิ้นถัดไปและ3ชิ้นถัดไปแล้วจะเหลืออีก1ชิ้นเห็นไหมคะนั่นก็คือเราเอามาเขียนในรูปการหารได้เท่ากับ13หารด้วย3ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ4เศษ1เศษก็คือไอ้ส่วนที่เหลือนี่แหละค่ะเราเรียกว่าเศษนะคะทีนี้ไปดูจากตัวอย่าง ที่เขาให้มาจากตัวอย่างที่เขาให้มาเราจะตรวจคำตอบได้ยังไงตรวจคำตอบก็ใช้การคูณเข้ามาช่วยเหมือนเดิมค่ะหาคำตอบใช้การหารตรวจคำตอบใช้การคูณ เราก็เอาผลคูณที่ได้ขอโทษค่ะเอาผลหารที่ได้ก็คือ4มาตั้ง คูณด้วยตัวหารก็คือ3ค่ะเห็นไหมคะคูณด้วยตัวหารได้เท่าไหร่เอาไปบวก1 1ตัวนี้คืออะไรคะ1ตัวนี้ก็คือเศษที่เหลือเมื่อตะกี้นี่เองใช่ไม่ใช่นั่นคือเราเอาผลหารคูณตัวหารได้เท่าไหร่ไปบวกเพิ่มกับเศษก็จะได้เท่ากับตัวตั้ง เข้าใจนะคะไปดูอีกสัก หนึ่งตัวอย่างนะคะ เหมือนเดิมเลยสีดามีเค้ก13ชิ้น นำมาจัดใส่กล่อง กล่องละ4ชิ้นเมื่อกี้ใส่กล่องละ3ใช่ไหมอันนี้ใส่กล่องละ4บ้างน้องมาดูจากรูปภาพนะคะถ้าเราเอาไปใส่กล่องละ4จากใส่กล่องละ3เป็นใส่กล่องละ4ชิ้นเราก็จะได้3กล่องแล้วเหลือเค้กอีก1ชิ้นเห็นไหมคะเหลือแสดงว่าต้องเหลือเศษอีกแน่ๆนั่นก็คือ13หารด้วย4เพราะเขาให้จัด กล่องละ4ชิ้นเห็นไหมคะ13หารด้วย4ได้3เศษ1 3เศษ1เศษ1ก็คือส่วนที่เหลือ1ชิ้นนั่นเอง น้องไปดูการตรวจคำตอบเหมือนเดิมค่ะตรวจคำตอบใช้การคูณ เอาผลหาร คูณด้วยตัวหารแล้วบวกด้วยเศษที่เหลือก็จะได้เท่ากับตัวตั้ง การหารตัวตั้งด้วยตัวหารแล้วเหลือเศษที่มากกว่า0และน้อยกว่าตัวหารเรียกว่าการหารไม่ลงตัวหรือการหารมีเศษ สำคัญก็คือถ้าเหลือเศษเศษที่เหลือจะต้องน้อยกว่าตัวหารเสมอนะคะ ถ้าหนูหารแล้วเหลือเศษมากกว่าตัวหารแสดงว่ามันยังหารได้อีก เพราะงั้นแสดงว่าคำตอบของหนูต้องผิดแน่ๆนะคะการหารเมื่อเราหารเสร็จ เหลือเศษ เศษที่เหลือจะต้องน้อยกว่าตัวหารเสมอ จำไว้นะคะ ไปดูจากตัวอย่างนะ อันนี้เป็นการตรวจคำตอบนะคะเมื่อตะกี้ก็ครูทวนไปหนึ่งรอบแล้วก็คือเอาผลหารที่ได้คูณด้วยตัวหารแล้วบวกด้วยเศษที่เหลือก็จะได้เท่ากับตัวตั้งนะคะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง29หารด้วย8เท่ากับเท่าไหร่8เป็นตัวหารเห็นไหมคะ หาร29 8คูณอะไรได้29ใกล้เคียงไม่ได้เป๊ะๆแน่ๆ8คูณอะไรแล้วได้ใกล้เคียง29 8 3 8 3เท่าไหร่คะ24 8 3ได้แค่24หายไปอีก5ก็คือเหลือเศษ5แสดงว่า29หารด้วย8จะได้เท่ากับ3เศษ5น้องไปดูต่อนะคะ29หารด้วย8ได้3เศษ5ตรวจคำตอบเอาอะไรมาก่อนคะ เอา3มาก่อนค่ะ3เปลี่ยนหารเป็นคูณคูณด้วยตัวหารก็คือ8แล้วไปบวกด้วยเศษก็คือ5ดูนะคะ ก็จะได้เท่ากับ3คูณ8บวก5 3คูณ8ก็คือ24รวมกับ5ก็เป็น29เท่ากับตัวตั้งแสดงว่าคำตอบของเราถูกต้องนะคะ มาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างค่ะ44หารด้วย6ตั้งหารเลยค่ะอันนี้ครูใช้วิธีการหารสั้นนะคะ6คูณอะไรได้ใกล้เคียง44ใกล้เคียงไม่ลงตัวแน่ๆค่ะ6คูณอะไรไม่ได้เท่ากับ44พอดีเป๊ะแน่6คูณอะไรได้ใกล้เคียง44คะ6 7 6 7เท่าไหร่6 7 42ใช่ไหมคะ6 7 42แต่ตัวตั้งของเราเป็น44แสดงว่ามันเหลืออีก2เพราะงั้น44หารด้วย6จะได้7เศษ2ตรวจคำตอบตรวจยังไงคะตรวจคำตอบก็คือเอาผลหารตั้งก็คือ7คูณด้วย ตัวหารก็คือ6แล้วได้เท่าไหร่เอาไปบวกเพิ่มเศษ2ดูนะคะ7คูณ6เห็นไหมคะ7คูณด้วย6 42บวกด้วย2ที่เป็นเศษก็จะได้44เท่ากับตัวตั้ง ถ้าได้เท่ากับตัวตั้งแสดงว่าคำตอบของเราถูกต้องค่ะ น้องไปดู การหารตัวตั้งที่เป็นจำนวนไม่เกิน4หลักนะคะก็ลักษณะเดียวกันค่ะใช้วิธีการเหมือนกันเลยแค่หลักมันเพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเองค่ะจากเมื่อกี้2หลักลองเป็น3หลักบ้างลองไปตั้งหารนะคะ ใช้วิธีการหารยาวดูบ้างลองดูนะคะ9หาร1ไม่ได้แน่ๆเพราะ1มันน้อยกว่าถัดไปอีก1หลักกลายเป็น14 9คูณอะไรแล้วได้ใกล้เคียง14 9 1 9เห็นไหมคะ9คูณ1ได้9เอามาลบกันเหลือ5แล้วดึงหลักถัดไปลงมาคือ8กลายเป็น58 9คูณอะไรได้ใกล้เคียง58 9คูณ6ได้54ใกล้เคียงสุดค่ะลบกันเหลือ4แล้ว4มันน้อยกว่า9ซึ่งเป็นตัวหารแล้วแสดงว่าหารต่อไม่ได้แล้ว4ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นเศษ สรุป148หารด้วย9ก็จะได้เท่ากับ16เศษ4น้องไปดูนะคะ เห็นไหมคะตัวคำตอบตรวจยังไงนะจำได้ไหม เอาอะไรคะ เอาผลหารก็คือ16มาตั้ง คูณด้วย ตัวหารก็คือ9ได้เท่าไหร่แล้วเอาไปบวก เศษคือ4เห็นไหมคะ16คูณ9ได้144บวกเศษ4ก็เป็น148แสดงว่าคำตอบของเราถูกต้อง น้องต้องกลับไปฝึกนะคะกลับไปฝึกกลับไปทบทวนนะมาดูอีกหนึ่งข้อนะคะ เพิ่มเป็น4หลักดูบ้าง 2,103 หารด้วย5ดูทีละตัวเลยค่ะหารต้องหารจากข้างหน้านะ5คูณอะไรได้2 2น้อยกว่าไม่ได้แน่ๆถัดมาอีก1หลักเป็น21 5คูณอะไรได้ใกล้เคียง21 5 4 20 5คูณ4ได้20เห็นไหมคะผลหารอยู่ด้านบนผลคูณอยู่ด้านล่างนะ5คูณ4ได้20ลบกันเหลือ1ดึงหลักถัดไปลงมาค่ะคือใส่0ตามหลังผลลบเมื่อกี้กลายเป็น10 5คูณอะไรได้10 5คูณ2ได้10เห็นไหมคะหมดเลยก็ดึงหลักถัดไปลงมาเป็น3 5คูณอะไรได้3ใกล้เคียงสุด ก็คูณ0ได้0เหลือเศษ3สรุปก็คือ 2,103 หารด้วย5จะได้420เศษ3วิธีการตรวจคำตอบค่ะเอาอะไรตั้งคะ420ตั้งคูณด้วย5ได้เท่ากับ 2,100 แล้วไปบวกกับเศษที่เหลือ3ก็กลายเป็น 2,103 สรุปคำตอบของเราถูกต้องนะคะ ทุกคนต้องไปฝึกเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ